สวัสดีครับ พบกับเรากรมเจ้าท่าเพื่อประชาชนนะครับดำเนินงานโดยสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 4 จังหวัดสงขลาครับ ขณะนี้เราอยู่พื้นที่ปฏิบัติงานขุดลอก ร่องน้ำคลองตุหยงครับอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งผู้ที่อยู่กับกระผมณขณะนี้คือนายกระเดชแก้วกระจ่างนะครับ หรือว่าพี่โหน่งนะครับ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำคลองตุหยงนะครับ สวัสดีครับพี่โหน่ง
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอยากทราบความเป็นมาของโครงการหน่อยครับ
ครับ ความเป็นมาของโครงการนะฮะก็คือผู้นำ ชุมชนก็คือประธานกลุ่มอนุรักษ์ ทรัพยากรชายฝั่งป่าชายเลน
ครับ
ครับของหมู่ที่8ตำบลปากบางอำเภอเทพานะฮะ
ครับ
ได้ทำหนังสือร้องขอแจ้งความเดือดร้อนไปยัง สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 4เพื่อดำเนินการขุดลอกร่องน้ำในพื้นที่แห่งนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
เนื่องจากได้รับความเดือดร้อน คือร่องน้ำมีสภาพตื้นเขิน
ครับ
ทำให้การสัญจรทางน้ำนำเรือเข้าออกด้วยความยากลำบาก
ครับ
จำเป็น ต้องรอระดับน้ำขึ้นเต็มที่
อืม
ครับแล้วก็อีกอย่างก็ทำให้เกิด ความเสียหายทำให้ เกิดความเสียหายของสัตว์น้ำทะเลที่หามาได้
อ๋อครับครับ
เพราะว่าเข้าออกลำบากนะฮะ
อืมครับ
ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่4ได้ลงมาตรวจสอบ ปัญหาความต้องการของพื้นที่ และก็พิจารณาเห็นว่าการขุดลอกร่องน้ำแห่งนี้ จะช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ได้
ครับ
ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่4ได้จัดทำแผนงานนะฮะประจำปีงบประมาณ
ครับ
2565 แล้วก็ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ครับ
อ๋อครับผม ครับโครงการ ขุดลอกดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ครับก็โครงการขุดลอก ร่องน้ำคลองตุหยงนะฮะตอนนี้ดำเนินการโดยใช้รถขุด แขนยาว 15 เมตร
ครับ
ทำการขุดลอกระยะเวลาดำเนินการประมาณ 60 วัน
ครับ
เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน จะแล้วเสร็จก็คือครบ กำหนดในวันที่ประมาณวันที่ 23 มิถุนายน
ครับ
2565 นะฮะ
ครับ
ระยะทางในการดำเนินการ ประมาณ 300 เมตร
ครับ
ความกว้างของร่องน้ำที่ดำเนินการขุดลอกประมาณ 20 เมตรครับ
ครับ
ที่ความลึก 2 เมตร ลักษณะของวัสดุที่ขุดลอกเป็น ดินทรายเป็นเลนด้วยนะฮะเป็นเลน
ครับ
ในพื้นที่บางส่วน
อืมครับ
ครับ ซึ่งทำให้เกิดมันซึ่งเกิดจากการทับถม
อ่าฮะ
ของตะกอนทราย
ครับ
และการไหลเวียนของน้ำพัดพาทรายเข้าไปย่องน้ำทำให้เกิดการตื้นเขินนะ
ครับ ครับ
ในขณะนี้ดำเนินการ เสร็จไปแล้วประมาณ
ครับครับ
80% คาดว่าจะแล้วเสร็จ ตามแผนที่กำหนด
ครับผม
เอาไว้นะฮะ
ครับผม ครับประโยชน์ของโครงการนะครับที่คาดว่าจะได้รับมีอะไรบ้างครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับหลังจากการขุดลอก
ครับผม
ครั้งนี้จะมีประโยชน์ในการ สัญจรทางน้ำ
ครับ
ของเรือประมงขนาดเล็กนะฮะ
ครับ
เพื่อ จะนำเรือประมงเนี่ยออกไปประกอบอาชีพ ได้สะดวก
ครับครับ
ขึ้นครับ
ครับ
และสามารถระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก
อีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ช่วยบรรเทาอุทกภัยได้อีกอย่างหนึ่ง
ครับผมครับผมอยากให้พี่ช่วยรณรงค์เรื่องของขยะหน่อยครับ
ครับ ครับอยากให้พี่น้องประชาชนที่ใช้ร่องน้ำนะฮะ ช่วยกัน ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง หรือพื้นที่สาธารณะนะครับเพื่อความสะอาด และน่าอยู่ ไม่เป็นปัญหาต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำ
ครับ
และเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อ๋อครับผมครับก็ นี่เป็นตัวแทนนะครับในพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยนะครับผมสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมนายฮามะบากานะครับประธานกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลนอำเภอเทพาครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชำนาญกองอินผู้อำนวยการกองช่างอบต.ปากบางครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายประดิษฐ์ไพด้วง เลขานุการนายกอบต.ปากบางครับ
ครับผม ครับไอ้ที่มาที่ไปที่ ขอความอนุเคราะห์ของให้เจ้าท่ามาดำเนินการขุดลอกนะครับเป็นมาอย่างไรก่อนนะครับอยากให้ใครครับ
ประธานกลุ่ม
ท่านประธาน
ครับผม
ครับผม
กับที่มาที่ไปของ การที่ขอโครงการจากกรมเจ้าท่าให้ขุดลอกนะครับก็ ทางตำบลปากบางเนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง คลองตื้นเขินแล้วก็ ระบบการไหลเวียนของน้ำนะครับการสัญจรทางเรือเสร็จแล้วก็ ฤดูน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะประสบเรื่องน้ำท่วม ถ้าเกิดเป็นน้ำท่วมใหญ่เนี่ยทุกปี เทพาปากบางเนี่ยก็จะเป็นปลายน้ำรองรับจากน้ำสะบ้าย้อยก็เป็นน้ำท่วมทุกปีเลยถ้าเกิดเป็นน้ำฤดูน้ำท่วมใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการขุดลอกของตรงนี้ของกรมเจ้าท่าเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาในส่วนของ การไหลเวียนของน้ำโดยเฉพาะการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ครับ ครับ
นะครับ เบิกปากช่องตรงนี้ สายน้ำที่ไหลจากคลองเทพาที่เอ่อล้นท่วมจากเทพามันก็จะไหลเข้าสู่คลองตุหยง
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าปากอ่าวของเราปิดเนี่ย ทำให้น้ำไหลลงช้าพอไหลลงช้ามันก็จะเกิดท่วมในพื้นที่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ตอนนี้เราได้ การขุดลอกของกรมเจ้าท่าแล้ว
ครับ
นะครับเราก็มีปากอ่าวของ ในพื้นที่
ครับ
ระบบน้ำที่นี้มันก็จะไหลดีนะครับน้ำบนลงก็เราสามารถรองรับได้
อืม ครับ
น้ำขึ้นลงของทะเลเราก็สามารถมีการไหลเวียนของน้ำที่ดีขึ้น
ครับ
อนาคตก็ อยากให้โครงการตัวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อาจจะปีละครั้ง2 ปีครั้งเนี่ยก็ว่าไปนะครับเราอยากให้มีโครงการตัวนี้เพราะฤดูมรสุมบางทีคลองมันปากอ่าวมันก็จะปิดไปทีหลังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี
ครับ ครับ ครับ
การทำต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะมีปากอ่าวให้เราอยู่ตลอด
ครับ
ครับผม
ครับก็คืออยากให้ทางเจ้าท่าเนาะมาช่วยแก้ปัญหาต่อเนื่องนะครับ
ครับผม
พอการขุดลอกในโครงการนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการระบายน้ำเนาะช่วงโดยเฉพาะช่วงอุทกภัยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือสามารถที่จะไหลลงสู่ทะเลได้เร็วขึ้นเนาะพื้นที่ก็จะได้อยู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นเนาะปัญหาก็ลดลงไปนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ เมื่อระบบน้ำไหลเวียนดีเนี่ยทรัพยากรน้ำก็มากขึ้น
ครับครับ
มากขึ้นชาวบ้านก็เกิดประโยชน์นะครับทรัพยากรน้ำเยอะ
ครับ
คนก็หาปูหาปลาแล้วมีรายได้อันนี้เป็นวงจรสำคัญเหมือนกันของระบบนิเวศ
ครับ
ครับน้ำดีทรัพยากรดีคนก็ดี
อ่า ครับผม <laughs> ครับ เชิญ ท่านพี่ผอกองช่างอะเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับผมเองก็ได้มีมาส่วนร่วมก็คือ ไม่อยากพูดอะไรมากนอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณของกรมเจ้าท่า
ครับ
ที่ให้ความร่วมมือ ในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนใน ท้องถิ่นของเรา
ครับ
ครับผม
ครับก็ทางเจ้าท่าก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับก็ ถือว่าปัดอะไรว่าอะไรปัดเป่าทุกข์บำรุงสุขเนาะ
ใช่ให้ตรงกับความต้องการของประชาชน
ก็ ครับผม ได้ครับ <laughs> ครับพี่ครับจะแนะนำอะไรบ้างครับผม
ครับ ครับขอบคุณกรมเจ้าท่าคือทาง องค์กรอบต.ปากบางคือรู้สึก ยินดีนะครับที่กรมเจ้าท่าได้มาแก้ไข ปัญหาให้กับ ประชาชนคือทางอบต.ไม่มีศักยภาพบางครั้งที่จะขุดลอกคลองได้นะครับแต่กรม เจ้าท่ามาช่วยในตรงนี้ผมรู้สึกขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
ที่
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
นึกถึงกรมเจ้าท่านะครับ เรื่องปัญหาทางด้านทางน้ำนี่ก็สามารถติดต่อสำนักงานได้นะครับเผื่อว่าให้เราได้ช่วยแก้ปัญหาตรงไหนได้อีกนะครับ ครับผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับครับขอบคุณครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าโครงการขุดลอกของกรมเจ้าท่านะครับนอกจากจะได้รับผลประโยชน์ ทางด้านช่วยในการสัญจรทางน้ำนะครับเพื่อนำเรือเข้าออกไปประกอบอาชีพทางด้านการประมงแล้วนะครับก็ยังสามารถช่วยระบายน้ำได้อีกทางหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้การไหลเวียนของน้ำดีขึ้นนะครับทำให้สัตว์น้ำสามารถอยู่อาศัยแล้วก็สามารถที่จะวางไข่นะครับเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเนาะ แล้วก็เป็นการเพิ่มจำนวนของสัตว์น้ำได้ซึ่งผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็ มีหลายประการนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้เศรษฐกิจในชุมชนนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ รายได้ของชาวบ้านในพื้นที่ดีขึ้น แล้วก็คนในพื้นที่อาจมีการนำไปพัฒนาด้านอื่น ๆ ได้อีกนะครับ เช่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะครับ หรือว่าร้านค้าวิสาหกิจชุมชนนะครับ เกิดการหมุนเวียนรายได้นะครับ ทางเศรษฐกิจและอาจทำให้คนในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานนอกพื้นที่นะครับ ครอบครัวได้อยู่ด้วยกันนะครับลดค่าใช้จ่ายได้ ไม่ต้องออกเดินทางไปทำงานที่ไกลๆนะครับ อยู่กัน พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ อย่างมีความสุขอีกด้วย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาทางด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็อยาก อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยการที่ไม่ทิ้งขยะ หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วลงในพื้นที่สาธารณะนะครับ เช่นสถานที่ท่องเที่ยวแม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับเป็นต้นเพื่อ ความน่าอยู่บนโลกใบนี้นะครับ ทั้งนี้ทางกรมเจ้าท่านะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่หน่วยงานต่างๆของทั้งภาครัฐเอกชน หรือภาคประชาชนนะครับ ที่ต้องการให้กรมเจ้าท่านะครับ ช่วยแก้ไขปัญหาทางด้านทางน้ำนะครับ สามารถที่จะติดต่อมายังสำนักงาน พัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 4 กรมเจ้าท่านะครับ ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ไกรเดชแก้วกระจ่างนะครับ หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการขุดลอกนะครับ ที่ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็มาช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ให้ได้รับความสะดวกปลอดภัยในการประกอบอาชีพนะครับ เพิ่มพูนความสุขให้กับ ให้กลับมากันอีกครั้ง นะครับผม ท่านสามารถติดตามรับชมพวกเราได้ใน YouTube ทางช่องสบ4 MD Master นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เรารักกรมเจ้าท่าบ้านเราเราภาคภูมิใจ เรารักประเทศไทยที่เราได้เกิดกายมา เรารักพระเจ้าอยู่หัวจงรักภักดีเทิดทูนบูชา เรารักกรมเจ้าท่าสุนรวมชีวารมเย็นชีวี เรารักประชาชนรักไทยทุกคนดุจญาติมิตรเพื่อน